เฮ้ยใครติดตามฉันไม่ติดตามพี่เชานนท์
นี่ ขึ้นไม่ได้อะ เรือใส่เคร่ง
<laughs> ใครเอาชุดอะไรมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยเสื้อขาวเกงธรรมดาไม่เอาไปไหนดี
มันจะไปมุดถ้
อ่ะมาไปเล่นๆนะ
ำอ่ะมันชอบมากใช่ไหมได้
<laughs> ถ้ามันมุดถ้ำผมก็เข้าบ้านอะเอาดิ <laughs> ผมไม่มุดหรอกถ้ำอะ และเรียงสีกันด้วยนะ
ใช่
ผมอยากกางร่มตอนห้าร้อยแต่ติดปัญหาที่เบอร์สามมันตามผมนี่แหละ ดูรอบๆดิ เนี่ยที่จริงประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยผมกางร่มแล้วเนี่ย เรื่องมากกางแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวร่อนเดี๋ยวหยุดอยู่ได้อี ใช่ไหมเบอร์สามอยู่ไหนแล้ว หายไปแล้วเออช่างมัน อ๋อผมนี่แหละเบอร์สามเอ้ยเบอร์สามสีฟ้า เลี้ยวไปที่อื่นละ มีนะหนึ่งตี้ลงกับเพื่อนเบอร์สี่
อะ
แล้วก็ สามตัวลงในป่าคาดว่าจะไปบ้านที่เราต้องการ
โอเค
ส่วนตำแหน่งที่พี่เชาลงบ้านนั้นไม่มีใคร แล้วเราต้องแยกย้ายแล้วไปรวมตัวกันที่อื่น เพราะไอ้สามตัวนั้นมันร่อนไปเจอรถพอดีแล้วมันจะเข้าอุโมงค์แล้วก็ไปฟาร์มบ้านกัน ไอ้สามตัวนั้นถึงหน้าอุโมงค์พอดีเลยอิจฉาวะ แล้วเพื่อนไม่เห็นสามตัวนั้นเพื่อนจะตามเข้าอุโมงค์ แล้วมันเข้าไปมีอาวุธก่อน พี่อยากขึ้นรถไปกับมันนะ
ไม่ไป เอ้าไม่ไป
พี่รอที่นั่นแหละเดี๋ยวผมไปรับถ้าเกิดพี่ขึ้นรถไปกับมันมันพาพี่ไปตายที่อุโมงค์แน่เพราะอุโมงค์มีคนถึงแล้วสามคน
ใช่
เจอรถจิ๊บแล้วเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปฟาร์มหมู่บ้านข้างล่างกันเราไปฟาร์ม mark สองกันสบายสบาย
มันก็ยังไปนะอุโมงค์
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไปอุโมงค์ผมไปฟาร์ม mark สองผม mark ไว้แล้ว ตอนนี้ไปรับพี่เชากัน
ไหนวะมาร์คสองอ๋อ
สบายสบายฟาร์มในวงด้วย mark สอง เอ้ยเสียหลัก ถอยเลยเสียหลักถอย
ปั๊ม
เย้
เอ้ย
ย <laughs> ผมเบรกสุดแล้วพี่ <laughs> ไปไหนอะไปรับเบอร์สามเหรอ
ไปรับเบอร์สาม
ไปไหมบีบแต่ขึ้นไหม ขึ้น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  โอเคไปเลยไปเลยไปฟาร์มที่เราต้องการเลยไปเบอร์สี่ไป
มึงเอาอะไรไปสู้เขา
ใช่ มันประมาทด้วยแหละมันไม่เห็นนะว่าไอ้ตรงโน้นมันเข้าไปก่อนแล้วตีหนึ่ง มันไม่ดูไง พอมันไม่ดูปุ๊บ เข้าไปก็เจอ วิ่งตัวเปล่าเข้าไปอ่ะ
แจ็คพอต แจ็คพอตอะไรวะ
ใช่ นี่ขนาดเราหนีลงล่างนี่วงแดงมาต้อนรับเราข้างหน้าเลยนะ ตรงนี้ไม่มีใครโดดถึงนะ
จะฟาร์มไหมล่ะ
เอ่อ ฟาร์มที่ mark ก็ได้พี่ ยังไงมันก็อยู่ในวง ที่ mark ก็ไม่น่าจะมีใครโดดถึง ไม่ถึงหรอก นอกจากจะขับรถมานะ อืม
ไม่นะไม่นะ
อย่าค้างนะ
ไม่นะ
อย่าตีลังกาอยู่แถวนี้นะ เออ ตีลังกาแถวนี้ไม่โกรธหรอก จะโกรธต่อเมื่อวงแดงโดนหัวพอดีไง ตีลังกาแล้วเจอวงแดงนะ โอเค อ้าว แถวนี้แหละ
ฮะ
เนี่ย ขวามือเนี่ยนะหมู่บ้านเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
หมู่บ้านใหญ่นี้เลย ไม่ใช่ว่าวิ่งเข้ามาตัวเปล่าแล้วโดนปืนตายมาในตัวนั้นนะ ฮาเลยนะ
วง เมืองอยู่ในวง
ใช่ เมืองอยู่ในวง ผมก็เลยเลือกเมืองไงล่ะ เฮ้ย ชอบจัง เก้าอี้เป็นโซลาร์เซลล์นี่แนวคิดดีว่ะ เห็นแล้วอยากทำบ้างเลย
ทำเลย
ใช่ คือแค่เอาแผงโซลาร์เซลล์มาวางไว้บนเก้าอี้อะ
อืม
ถ้านั่งก็ไม่ได้ชาร์จอะ แต่ถ้าไม่มีใครนั่งมันก็ได้ชาร์จอะ จะเป็นการเอาเก้าอี้ตากแดดที่ไม่มีใครว่า
แต่ถ้าคุณเอามาใช้แอดอาจจะไม่ได้
ใช่ เฮ้ย สรุปที่นี่ฟาร์มสบายเหมือนกันนะ สรุปไม่มีคน หรือยังไม่เจอก็ไม่รู้
มี มีเสียงปืนระยะไกลอยู่
แต่ยังไม่มีคนใช่ไหม เดี๋ยวเรายังไม่เจอคนนะ คนโง่เท่านั้นที่โดนวงแดง มีแต่พวกบาปหนาเท่านั้นแหละ
อืม พวกดี
ถึง ถึงพอดี พูดได้ ว่าแต่ขึ้นชั้นสองทางไหนวะ
ข้างหลัง
ก็วิ่งไปเถอะ
อ้าว
อ้าว อ้าว ไหน ไหน เอาคนละตึกกัน คน คนละตึกกัน
โอ้ย
นึกว่า
เดี๋ยววงแดงมึงจะรักอะไรกูขนาดนั้นวะ
นึกว่าตึกเดียวกัน คนละตึกกันเฉย
โอ้
อะไรวะ
ไอสัตว์วงแดงวิ่งเข้าตึกก่อน
อุ้ย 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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว พี่เชาเกือบไปแล้ว
เฉียวดัก เฉียวดักกูนิดเดียวไอ้สัตว์
นิดเดียวเลยอ่ะ นิดเดียวเลยอ่ะ ผมเพ่นกันละ พี่กลับไปเอารถที่ถนนมาเถอะ
ทำไมอ่ะ
มันก็ไม่ไกลหรอก ขี้เกียจวิ่ง โอ้ยังลากคนมาอีกเนาะไอฮอนั่นน่ะ
อืม
<laughs> มีเครื่องบินตามหลังมาด้วย เครื่องรัน
แล้วก็ไอ้นู่นร่อนไปที่เสาโทรศัพท์
ไปดึงเพื่อนแงเลย โอ้โห ตียี่ห้าโดนโซน ตายกันหมดทุกคนพร้อมกันเลย
เอ้า
เอ เอฟ เค แน่นอนเลยตีนั้น เอ เอฟ เค ทั้งตีอ่ะ
เดี๋ยวเราตรงนู้นยิงอะไรกันปุ้งปังปุ้งปังนะ
บอทบอทบอทไม่มีอะไรหรอกบอท
ใช่บอทเหรอ
<laughs>
ยังเหลืออยู่อีกเหรอ
ปรับ auto ได้ด้วยบอท เวลาบอท auto นี่โดนหัวทุกเม็ดเลย <laughs> คมจัด
ใช่ผมจัดไม่ประหยัดอะไรให้กูเลย
<laughs> ชุบเข้าวงเรียบร้อย
อึ๊ะหนำวงเพชรต่ำ
น้ำตำดากอ่ะ โอ้ สิ่งในกระบองเพชรเลย ออกมาเป็นเม่นเลย <laughs> เหมือนในนั่นอ่ะ ไอจักรยานอ่ะ ที่ปั่นในทะเลทรายแล้วล้มใส่กอกระบองเพชรอ่ะ เคยเห็นข่าวเห็นรูปใช่ไหม
เออ
เห็นแล้วคนน่าสงสารเลย
เฮ้ย
มักส้มมีเด้อระวังเด้อ หมอบในยา แล้วก็เพื่อนซูมมายาไม่โหลด
เรียบร้อยกู
<laughs> โอ้ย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 
อ่ะเพื่อนเปิดแล้ว
ใจร้อนนะเราอะพี่เชาลงไปข้างล่างเลยเหรอเพราะเพื่อนเปิด ว่าจะไม่ขยับไปไหนแล้วนะ
บ้านหลังเนี้ย
เงียบนะ ไม่เห็นคนนะ แต่มีหลังซ้ายที่ใกล้กว่าพี่ เนี่ย ข้างหน้าผมเนี่ย
ไปก็ได้
แต่ว่าหลังขวามันอยู่ในวงแบบ วงต่อไปก็ชัวร์ๆไง คิดว่าไง จะหลังนี้หรือหลังโน้น
ไปดูสถานการณ์หลังนี้ก่อน
หลังนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มีแต่เรานี่แหละ หลังนี้ขอบเกินนะ ขอวิ่งไปดูหลังนี้หน่อย ไหนๆก็มาละ เพื่อนเปิดอีกแก
ครับขอบคุณ
หลังนี้
ยิงโดน
หลังนี้ก็เงียบพี่ มีลูกก้าวให้เติมด้วย ไหน มีบ้างอยากเปิดบ้างเห็นเพื่อนเปิดบ่อยละ ปัญหาคือมุมผมไม่เห็นใครเลย <laughs> วง ขออยู่กับเราต่อวง โอ้โห
ไม่
เวน เวน
เอ้าไอตัวนู้นตายแล้ว
รถมาจากข้างล่าง
รอกูหน่อยนะ
เอื้อ ข้างล่าง เนินข้างล่างอ่ะ คนละจุดคนละจุดกับรถนะ
เดี๋ยวนะ ขอ
รถระเบิดแล้วพี่
คลานมาทางนี้ได้ไหม
อ่า ถ้าผมคลานออกไปไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
เออมาก่อน
นั่นนั่นระเบิดมา ระเบิดมา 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 อย่าเพิ่งขึ้นมา โอเค มีควันไหม มันอยู่ล่างเนินเนี่ย ขึ้นมาแล้ว
สองตัวว่ะ
ไม่เห็นผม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 
ตาย
เออโอ้ย มีควันไหมโอ้เพื่อนล่วงเพื่อนไม่มาไม่มาตั้งแต่ทีแรกอะ
กูจะไปเอาเพื่อนทันไหมเนี่ย
ไม่รู้สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ ดึงแล้วออกดึงแล้วออกมาเลย อ้าวอีเวน
กูก็ไม่ทัน กูก็ไม่ทัน
อุ้ย เหี้ยเอ้ย หลบระเบิดมันน่ะ สาม ขึ้นมาแล้วก็ตายไป
<laughs>
<laughs>